สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ และวันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตเฟสด้านในที่เราเปิดขายล่าสุดค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่คลอง 22 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ แปลงที่ตุ๊กพามาชมวันนี้นะคะ คือแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ 403 ตารางวานะคะ เราอยู่กันที่แปลง A22 ที่ดินคลอง 22 เฟสด้านในนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เสนอขายราคาตารางวาละ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอน หากจะซื้อผ่อนก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ หันหน้าทิศตะวันออกนะคะสำหรับแปลงนี้ถนนหน้าแปลงก็กว้าง 8 เมตร เป็นถนนทางสาธารณะแล้วนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ และในแปลงนะคะก็ได้มีการขุดนะคะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลไว้บ้างแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพัฒนาต่อได้เลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการที่ดินทำสวนปลูกบ้านสวนนะคะ แปลงนี้ก็แนะนำเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กที่เบอร์โทร 0992216289 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ ใกล้มสวองครักษ์นะคะ ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ แล้วก็ใกล้กับแปลงนาส่วนพระองค์นะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินหรือจะจองออนไลน์นะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กได้เลยค่ะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี